สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจ้งข่าวนะรวมถึงเป็นการรีวิวแบบสั้นๆสำหรับมังกรหยกภาคใหม่ ก็เป็นมังกรหยกตอน 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร มันก็จะเป็นแบบตอนเดียวจบนะ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 34 นาที สามารถดูได้ที่อ้ายฉีอี้ ตอนนี้ก็มีซับไทยเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวเนี่ยมันจะดัดแปลงมาจากมังกรหยกภาคแรก โดยจะพูดถึงชีวิตของก๊วยเจ๋งกับอึ้งยง ตั้งแต่ช่วงที่เจอกันแรกๆ จนไปถึงท้ายเรื่องเลย แต่มันก็จะเป็นแบบตัดข้ามๆไปนะ โดยช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่าดัดแปลงเยอะอยู่เหมือนกัน ไปดูกันที่นักแสดงก่อน พระเอกก๊วยเจ๋งเนี่ยแสดงโดยเกิ้งเย่ถิง ก่อนเนี่ยเขามีผลงานมาประมาณสัก 4-5 เรื่องได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นพระเอกนะ เรื่องนี้น่าจะเป็นพระเอกเรื่องแรก ผมว่าเขาก็เท่ดีนะ เพียงแต่ว่าหน้าตาท่าทางเนี่ยดูจะไม่โง่เท่าไหร่ คือก๊วยเจ๋งในนิยายเนี่ยจะต้องโง่ใช่ไหมอันนี้ผมว่าหน้าตาเขาดูฉลาดด้วยซ้ำแต่จะว่าไม่ตรงบทเนี่ยอาจจะไม่เชิง เพราะว่าเวอร์ชันนี้เขาก็ไม่ได้ว่าจะนำเสนอด้านโง่ของก๊วยเจ๋ง จะมีแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง โดยรวมเนี่ยผมว่าก็ดูเท่ดีนะคนนี้ ส่วนนางเอกอึ้งยง รับบทโดยหลินเหยียนโหล เป็นชาวไต้หวันนะ ผลงานก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพยนตร์ซะเยอะ ซีรีส์เนี่ยมีแค่2เรื่อง และส่วนใหญ่ก็จะรับบทสมทบซะมากกว่าไม่ใช่ตัวหลัก หน้าตาก็ดีนะ โดยเฉพาะหุ่นเนี่ยผมว่าหนุ่มๆเนี่ยต้องชอบแน่ๆ แต่ว่าอายุเขาก็ไม่น้อยแล้วนะ 30 แล้ว แต่ก็ยังปิ๊งอยู่ คือถ้าเป็นอึ้งยงตามนิยายเนี่ยอายุจะแค่ประมาณ 15-16 เท่านั้นเอง แล้วก็ตัวบทในเวอร์ชันนี้ก็ไม่ได้โชว์ความฉลาดของอึ้งยงสักเท่าไหร่ เพราะว่าบทเนี่ยจะไปเน้นที่ตัวพระเอกมากกว่า ส่วนการดำเนินเรื่องมันก็เป็นหนังแบบดัดแปลงนะ มันก็ไม่ได้เหมือนในนิยายหรอกก็มีการปรับไปหลายอย่าง ก็คือเขาจะหยิบเอาบางเหตุการณ์เนี่ยมาเล่า ก็จะเน้นไปตรงที่ก๊วยเจ๋งกับเอาเอี้ยงเค้กประลองกัน แล้วก็จะมีเอาเอี้ยงฮงเนี่ยเป็นตัวร้าย ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้ติดขัดอะไร มีประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของชื่อตัวละคร ในซับไทยเนี่ยเขาจะใช้สำเนียงจีนกลาง อย่างก๊วยเจ๋งก็จะเป็นกัวจิ้ง อึ้งเอียซือก็จะเป็นหวงเย่าซือ อั้งชีกงจะเป็นหวงชีกง เอาเอียงฮงก็จะเป็นโอหยาเฟิง ก็จะเป็นอะไรพวกเนี้ย ดังนั้นคนที่คุ้นชื่อแบบเก่าๆ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อแบบนี้ แต่มันก็เดาไม่ยากนะ เพราะว่าตัวละครก็มีไม่เยอะ ในด้านการแสดงของตัวละครต่างๆ ผมว่าก็กลางๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ คือเราจะเอาบทในนิยายไปเทียบเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าบทภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราว ปรับเปลี่ยนบุคลิกของตัวละครไปบ้าง อย่างจิวแป๊ะทงเนี่ย ถ้าในนิยายเขาจะฉลาดแบบซื่อๆ เหมือนเป็นเด็กๆ แต่ว่าในหนังเนี่ยเขาปรับให้ดูฉลาดแบบดูเจ้าเล่ห์หน่อยๆ บทตัวอื่นก็เหมือนกัน อย่างก๊วยเจ๋งเองก็ไม่ได้แสดงออกว่าโง่สักเท่าไหร่ ส่วนพวกฉาก location ก็สวยดีนะ จริงๆแล้วฉากมันก็มีไม่เยอะหรอก ก็จะมีที่เกาะดอกท้อแล้วก็มีเขาหัวซาน ผมชอบตรงเกาะดอกท้อนะ ส่วนเขาหัวซานเนี่ยไม่มีอะไรก็เป็นพวกหิมะหิมะไป แต่ในด้านภาพเนี่ยมีติดนิดนึงคือผมว่าภาพมันดูมืดๆไปหน่อย คือมันจะมีฉากตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะ แล้วผมว่าเขาทำแสงมาไม่ค่อยดีทำให้ฉากตอนกลางคืนเนี่ยมันเห็นไม่ค่อยชัด ส่วนฉากการต่อสู้ผมก็ว่าเขาทำได้ดีประมาณนึง ก็อาจจะมีเว่อร์ๆบ้างตามภาษา จะมีก็ช่วงท้ายๆเรื่องอาจจะมีการปล่อยแสงปล่อยมังกร แต่ว่าส่วนตัวผมก็ดูแล้วไม่ได้ขัดตานะก็เท่ดี แล้วก็ CG เนี่ยก็ทำได้สมจริงพอสมควร อย่างจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเป็นงูยักษ์ อันนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าผ้ากรงเล็บกระดูกขาวเยอะ ของเวอร์ชันนั้นน่ะงูดูเป็นงู CG มากๆ แต่ว่าเวอร์ชันนี้มีงูยักษ์เหมือนกัน แต่ว่างูเนี่ยดูสมจริงกว่า ผมไม่เอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเป็นการ spoil ก็ไปลุ้นกันเอาเองแล้วกัน เอาล่ะนี่ก็เป็นการรีวิวแบบสั้นๆ ทุกคนสามารถไปดูแบบเต็มๆได้ที่iQIYI ตอนนี้มีซับไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูฟรีด้วยนะ แต่ว่าถ้าเสียเงินเนี่ยจะได้ดูแบบภาพชัดๆ อะไรก็ถือว่าเอาข่าวมาฝากกันเท่านี้ ไปแล้วสวัสดีครับ